คือคอร์รัปชันครับ เราอาจจะมีประเทศ เพื่อนบ้านอีก2ประเทศนะครับที่อยู่ในข่ายเดียวกับเราแต่ที่อื่นก็มีปัญหาเรื่องทรัพยากรมนุษย์บ้าง การเข้าถึงแหล่งเงินทุนบ้างระบบราชการบ้างโครงสร้างพื้นฐานบ้าง นะครับแต่ของเรานั้นอันดับหนึ่งคือทุจริตคอร์รัปชัน เปรียบเทียบสถานการณ์ ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันกับที่อื่นในโลกนะครับ อันดับความน่าเชื่อถือในการต่อต้านคอร์รัปชันของไทยนะครับอันนี้อันดับของ Transparency International นะครับองค์กร เพื่อความโปร่งใส สากลเนี่ย จะเห็นว่าอันดับของเราลดลงมาโดยลำดับโดยเฉพาะ2ปีที่ผ่านมาครับ จากอันดับที่80ซึ่งก็ไม่ได้ดีอยู่แล้วนะครับประเทศในโลกนี้ก็มีไม่ถึง200ประเทศนะครับ บัดนี้เนี่ยเราตกมาอยู่ที่อันดับ102เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในการจัดอันดับขีดความสามารถการแข่งขัน ในรายงานฉบับเดียวกันนะครับมาดูในด้านต่างๆครับว่าความน่าเชื่อถือ ขององค์กรหรือ